เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียง กับรายการมนุษย์จุฬา วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับยูมินิติศาสตร์ปี 1
และแอนอักษรศาสตร์ปี 3เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมค่ะ
เช่นเคยนะคะว่ารายการของเราก็ยังเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจของนิสิตบัณฑิต บุคลากร และทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้ค่ะ เราก็เจอกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงที่ FM 101.5 จุฬา Radio Plus ใครที่อยากมาพูดคุยกันหรือหาช่องทางฟังย้อนหลังก็สามารถเข้ามาเจอกันได้ที่ Facebook Page มนุษย์จุฬาไปยาน้อย หรือ Instagram จุฬา Humans เราจะคอยอัปเดตและแจ้งเตือนให้ตลอดว่าจะมาวันไหนและฟังวันไหนได้บ้าง รวมถึงในตอนนี้ทั้งสองช่องทางก็ยังมีการลงงานเขียนที่ให้ความรู้และงานเกี่ยวกับประเด็นทางสังคมต่างๆ ถ้าติดตามไว้นอกจากจะไม่พลาดประชาสัมพันธ์ของรายการแล้วก็ยังได้อาหารสมองอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังในที่นี้ใครเคยรับชมกีฬายิมนาสติกลีลาบ้างไหมคะ กีฬานี้เป็นกีฬาสากลที่มีท่วงท่าสวยงามเคลื่อนไหวให้เข้ากับจังหวะของเสียงดนตรี ต้องใช้ความอ่อนตัวและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การทรงตัวผสมผสานกับการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เช่น ริบบิ้น คทา ห่วง เชือก และลูกบอล ซึ่งต้องอดทนและซ้อมอย่างสม่ำเสมอมากๆ ใน Chulalongkorn มหาวิทยาลัยของเราเองก็มีนิสิตคนเก่งยอดฝีมือที่มีผลงานมากมาย เป็นถึงนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย วันนี้รายการมนุษย์จุฬาขอเชิญพบกับคุณปอปอพิยดา พีรมธุกร นิสิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ ขอเชิญคุณปอปอแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอปอพิยดา พีรมัทุกรนะคะ อายุ 20 ปี เรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาปี 2 ค่ะ เป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทยค่ะ
คุณปอปอช่วยเล่าย้อนตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยได้ไหมคะว่าทำไมถึงเริ่มเล่นกีฬายิมนาสติก
ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นของปอปอนะคะ ปอปอก็เริ่มเล่นกีฬายิมนาสติกลีลาตั้งแต่อายุ 4 ขวบเลยค่ะ ที่ได้มาเริ่มเล่นกีฬายิมนาสติกนะคะ ก็มาจากคุณแม่อยากให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ แล้วก็เลยเหมือนกับว่ากีฬายิมนาสติกนะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการได้ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ มันเป็นกีฬาที่เรียกว่าเป็นเหมือนสามารถเป็นพื้นฐานให้กับกีฬาได้ทุกชนิดเลยค่ะ กีฬายิมนาสติกนะคะ ก็ทำให้ปอมีบุคลิกภาพที่สวยงามค่ะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็คุณแม่ให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้มากๆเหมือนกันค่ะ
ก็เพื่อให้เพื่อนๆชาวจุฬารู้จักคุณปอปอมากขึ้นนะคะ ผลงานที่ผ่านมาของคุณปอปอมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ผลงานที่ผ่านมาของปอปอนะคะก็เป็นแชมป์ประเทศไทย8สมัยติดต่อกันค่ะแล้วก็ได้แชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติ3สมัยค่ะได้แชมป์กีฬาแห่งชาติ2สมัยค่ะ ได้แชมป์กีฬานักเรียนนักศึกษา1สมัยค่ะแล้วก็ได้แชมป์กรมพละศึกษา5สมัยค่ะและในปีที่ผ่านมานะคะปอปอก็ได้เป็นตัวแทนของนักกีฬาไทยค่ะเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมที่ประเทศจีนค่ะ เอเชียนเกมครั้งนี้ก็เป็นเอเชียนเกมครั้งแรกของปอปอด้วยค่ะ ผลงานในเอเชียนเกมก็ทำได้อันดับที่15ของเอเชียค่ะก็เป็นผลงานที่ค่อนข้างภูมิใจมากๆค่ะ
การเล่นกีฬาเนี่ยมันก็ต้องใช้ความทุ่มเทที่สูงมากเลยนะคะไลฟ์สไตล์หรือ routine ต่างๆในชีวิตประจำวันของนักกีฬาก็อาจจะแตกต่างจากคนอื่นๆไปบ้าง คุณปอปอมีทัศนคติหรือว่าการวางตัวในเส้นทางนักกีฬาอย่างไรบ้างคะ
ทัศนคติของปอปอนะคะก็เหมือนกับว่าเราใช้เวลา ในแต่ละวันนะคะเหมือนกับว่าใช้เวลาค่อนข้างจะคุ้มมากเหมือนว่าทั้งเรียนด้วยทั้งซ้อมด้วยใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่าต้องมีวินัยมากๆแล้วก็ ของปอปอค่ะก็จะแบ่งเวลาโดยการ เหมือนตอนเช้าไปเรียนแล้วก็ต้องรีบกลับมาซ้อมให้ทันเวลา5 โมงเย็นค่ะ ก็จะเริ่มซ้อม5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มครึ่งค่ะก็จะซ้อม6วันต่อสัปดาห์ก็ค่อนข้างจะเคร่งครัดในการฝึกซ้อมมากๆค่ะ
คุณปอปอเป็นนักกีฬาที่มากฝีมือแล้วก็เคยได้รับรางวัลมามากมายนะคะ อยากให้เล่าถึงการครองตนแบบแชมป์ในฐานะนักกีฬาของคุณปอปอหน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับปอปอนะคะก็รู้สึกว่าเป็นคนเก่งที่มีฝีมืออย่างเดียวอ่ะมันไม่พออะค่ะเหมือนกับว่าเป็นคนเก่งด้วยก็ต้องเป็นคนดีแล้วก็เหมือนกับว่า ต้องมีการวางตัวที่ดีมีมารยาทมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ด้วยค่ะเหมือนกับว่าสำหรับปอปอค่ะการที่จะลงรูปแต่ละรูปอะค่ะก็ คิดเยอะมากๆเหมือนกันค่ะเหมือนกับว่า รูปนั้นที่ลงไปมันก็เป็นเหมือนภาพจำของตัวเราด้วยค่ะ เพราะว่าปอปอต้องเป็นแบบอย่างให้กับนักกีฬารุ่นหลังหลายๆคนด้วยค่ะ ก็อยากจะให้น้องๆตั้งใจฝึกซ้อมนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอยากให้ทุกคนเล่นอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่เป้าหมายที่ทุกคนวางไว้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะก็มาที่คำถามต่อไปกันเลยนะคะคุณปอปอเนี่ยมีนักกีฬาคนไหนเป็นไอดอลไหมคะแล้วก็ประทับใจอะไรในตัวเขาคะ
ค่ะก็ ไอดอลนักกีฬายิมนาสติกของปอปอนะคะก็คือพี่โมธารทิพย์ศรีดีค่ะ พี่โมเป็นแชมป์ซีเกม4สมัยค่ะแล้วก็เป็นแชมป์ประเทศไทย11สมัยค่ะ เหมือนกับว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่
อ๋อค่ะ
พี่โมได้มาสอนปอปอค่ะตอนเด็กๆปอปอก็ประทับใจในการที่พี่โมอะค่ะเหมือนกับว่าเขาเป็นไอดอลในด้านการเล่นยิมนาสติกด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจในการฝึกซ้อมมากๆค่ะแบบว่ามีระเบียบวินัย แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองเพื่อให้มาแบบว่าเป็นราชินียิมเหมือนพี่เขาค่ะก็เป็นแรงบันดาลใจในการให้ปอปอเล่นกีฬายิมนาสติกลีลาด้วยค่ะ
อืมแสดงว่าคุณปอปอเนี่ยรู้จักกับพี่เขาตั้งแต่แบบตอนเด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ เหมือนตอนเด็กๆปอปอก็เริ่มเล่นตั้งแต่4 ขวบใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนช่วงนั้นพี่โมก็ยังเป็นนักกีฬาทีมชาติอยู่ค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าแบบมีความแบบว่าประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะก็ถือว่าเป็นไอดอลของคุณปอปอนะคะแล้วก็อยากจะมูฟมาที่คำถามต่อไปนะคะว่า เท่าที่ได้ไปศึกษาเนี่ยกีฬายิมนาสติกเนี่ยก็มีการใช้อุปกรณ์หลายๆอย่างเนาะทั้งริบบิ้นคทาห่วงเชือกแล้วก็ลูกบอล คุณปอปอเนี่ยชอบอะไรมากที่สุดคะแล้วก็อุปกรณ์นั้นเนี่ยมันแบบมีความสำคัญยังไงหรือว่าคุณปอปอแบบมีมุมมองมีความชอบยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็อุปกรณ์ที่ปอปอชอบมากที่สุดนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ริบบิ้นค่ะ อุปกรณ์ริบบิ้นก็ทุกคนดูอาจจะดูเหมือนเล่นง่ายใช่ไหมคะแต่ว่าพอตอนลองเล่นจริงๆมันก็แอบยากเหมือนกันค่ะเหมือนกับว่ามันต้องใช้ข้อมือในการควบคุมเหมือนเป็นการวาดรูปเป็นวงกลมซ้ำๆเพื่อให้เหมือนกับว่ามันปรากฏเป็นรูปแบบว่าห้าวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบตามกติกาใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่า อุปกรณ์ริบบิ้นก็ต้องใช้ความชำนาญค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะแล้วก็ที่ปอปอชอบเล่นอุปกรณ์นี้เพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันก็สวยด้วยแล้วก็เหมือนกับมันก็ดูแข็งแรงด้วยค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าแบบสวยงามเนอะเราเคยเห็นแบบคนเล่นยิมนาสติกตอนเด็กใช้ริบบิ้นก็แบบรู้สึกว่าสวยมากแล้วทีนี้อยากรู้ว่าแบบมีอุปกรณ์อะไรที่คุณปอปอรู้สึกว่าแบบอุ๊ยแบบยากที่สุดเลยหรือว่าแบบมีความท้าทายมากที่สุดเลยไหมคะ
ค่ะก็อุปกรณ์ที่ปอปอคิดว่าท้าทายที่สุดนะคะก็เป็นอุปกรณ์ จริงๆก็เป็นอุปกรณ์ริบบิ้นเหมือนกันค่ะเหมือนกับว่าเวลาเล่นมันต้อง ดูทิศทางลมด้วยแล้วก็เหมือนกับว่า ต้องชำนาญจริงๆถึงจะเล่นอุปกรณ์นี้ได้ออกมาสวยหรือว่า perfect ที่สุดค่ะ
อืมแล้วแบบเวลาคุณปอปอแบบฝึกซ้อมกับริบบิ้นเนี่ยแบบใช้เวลานานไหมคะ
ก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะเหมือนก็อุปกรณ์ริบบิ้น มันก็ค่อนข้างจะยากใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนเราก็จะให้ความสำคัญกับอุปกรณ์ริบบิ้น มากนิดนึงค่ะมากกว่าอุปกรณ์อื่นๆค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าอุปกรณ์ทุกอย่างก็สำคัญใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนคะแนนอุปกรณ์ริบบิ้นก็พยายามจะดึงขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดเหมือนกันค่ะ
อืมก็เรียกว่าแบบอุปกรณ์ทุกอย่างก็มีความสำคัญแล้วก็แบบว่ามีความท้าทายในตัวของมันเองนะแต่ว่าคุณปอปอเนี่ยชอบลิปปินมากที่สุดใช่ไหมคะโอเคค่ะนั้นมาที่คำถามต่อไปเนาะก็ เมื่อกี้ถามเรื่องแบบการฝึกซ้อมการอะไรเงี้ยไปนิดหน่อยแล้วก็อยากจะถามถึงเรื่องของการเตรียมตัวบ้างค่ะว่าแบบตอนที่คุณปอปอฝึกซ้อมเนี่ยก็คือต้องเตรียมตัวแหละเป็นสิ่งสำคัญแต่แน่นอนว่าอาจจะต้องมีการเตรียมใจเนาะรับมือกับความตื่นเต้นความคาดหวังค่ะความกดดันต่างๆคุณปอปอจัดการรับมือกับสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ปอปอนะคะก็เหมือนกับว่าเวลาไปแข่ง แรกๆก็จะมีการตื่นเต้นบ้างใช่ไหมคะแต่ว่า หลังๆนี้ก็รู้สึกว่าถ้าเราซ้อมมาเพียงพอแล้วอะค่ะ เหมือนกับว่าเวลาตอนซ้อมเราก็ซ้อมหนักมากอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะมีความรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นเวลาไปแข่งหรือว่าเล่นมันก็มีกดดันบ้างแต่ว่าปอปอก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะเหมือนกับว่า ถ้าเราซ้อมมาได้ดีเหมือนกับว่าเล่นดีตลอดอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาแข่งเหมือนกับว่ามันก็เป็นเพียงจังหวะจังหวะหนึ่งหรือว่าเป็นรอบหนึ่งที่เหมือนกับว่า เราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
เหมือนเราใช้จังหวะนั้นแบบว่าแปลความกดดันนั้นนะมาเป็นสิ่งที่แบบท้าทายแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแบบรู้สึกว่านับถือมากเลยเพราะว่าแบบคนที่เล่นกีฬาได้ก็แบบว่าคือนอกจากต้องฝึกซ้อมแบบทางกายแล้วอะจะต้องฝึกซ้อมทางใจอีกก็รู้สึกว่าแบบแบบว่าคุณปอปอแบบมีมุมมองตรงนี้ที่น่าสนใจมากเลยแล้วอยากรู้นิดนึงว่าแบบตอนแบบย้อนกลับไปแรกๆเลยตอนที่เราเล่นยิมนาสติกแรกๆอะค่ะแบบความกดดันอะไรอย่างเงี้ยมันเทียบเท่ากับตอนนี้ไหมคะหรือว่าต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะก็ถ้าตอนเล่นแรกๆอะค่ะก็เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยกดดันค่ะเหมือนกับว่าของปอปอเหมือนกับมาเรียนเพื่อแบบว่าเพื่อสุขภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนพอโตขึ้นแมตช์การแข่งขันก็จากแบบว่าเป็นแมตช์เล็กๆก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะเหมือนก็ระดับเยาวชนขึ้นมาเป็นรุ่นประชาชนหรือว่าเป็นรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่า พอขึ้นมาติดตัวทีมชาติมันก็ ทุกๆแมตช์ก็สำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าแบบ ถ้าสมมติว่าเวทียิ่งใหญ่ขึ้นไปแล้วแบบความกดดันมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นแต่ว่าคุณปอปอก็ทำได้ดีเสมอเลยนะคะ
คุณปอปอมีการแบ่งเวลายังไงบ้างคะระหว่างเวลาเรียนแล้วก็เวลาฝึกซ้อมควบคู่กันไปยังไงบ้างคะ
ค่ะของปอปอนะคะก็ในวันธรรมดาก็จะมีเรียน ตอนเช้าใช่ไหมคะแล้วก็ตอนเย็นก็จะกลับมาซ้อมเป็น5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มค่ะก็ สำหรับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะซ้อมเช้าประมาณ9 โมงถึงเที่ยงแล้วก็5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มค่ะ ก็จะซ้อม6 วันต่อสัปดาห์เลยค่ะ
ทราบว่าคุณปอปอก็เป็นคัดเลือกการจุฬารุ่นที่หนึ่งด้วยประสบการณ์การคัดเลือกไปจนถึงการฝึกซ้อมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะได้ใช้ทักษะของยิมนาสติกบ้างไหมคะ
ค่ะก็การเป็น color guard จุฬารุ่นที่1นะคะสำหรับปอปอก็ได้ใช้ทักษะของยิมนาสติกด้วยค่ะในการโชว์ในงานบอลต่างๆนะคะก็เหมือนกับว่า เป็นครั้งแรกของปอปอเลยนะคะที่ได้มาเล่นธงเป็น color guard ของจุฬาค่ะ มันก็เหมือนกับว่าใช้ทักษะการเคลื่อนไหวต่างๆที่จากที่ปอปอเล่นอุปกรณ์ยิมใช่ไหมคะก็เหมือนเปลี่ยนมาเป็นธง มันก็อาจจะยากในช่วงแรกค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่าพอซ้อมบ่อยๆมันก็ง่ายขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่า มันก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ปอปอได้ทำในมหาวิทยาลัยค่ะก็เหมือนกับว่าเป็นสังคมใหม่ๆด้วยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนเราอยู่กันเป็นครอบครัวก็รู้สึกว่าทุกคนเหมือนกับว่าช่วยกันเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดค่ะ
ก็ทีนี้แบบอันนี้ถามเรื่อง part ของการเล่นยิมนาสติกไปแล้วเรามาถามเรื่อง part ชีวิตมหาลัยบ้างดีกว่าค่ะอยากรู้ว่าแบบช่วงเฟชชี่ปีหนึ่งเนี่ยคุณปอปอแบบชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดคะแบบว่าจะในคณะหรือว่าจะนอกคณะก็ได้
ค่ะก็ช่วงปีหนึ่งนะคะก็กิจกรรมที่ปอปอชอบ มากที่สุดนะคะก็เหมือนกับว่าเป็น color guard ใช่ไหมคะเหมือนว่าก่อนหน้านี้ก็ได้เล่าไปแล้วนิดนึงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นกิจกรรมนอกคณะค่ะก็เหมือนกับว่าการที่ไปเล่น color guard ก็เป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับปอปอแล้วก็เหมือนกับว่าได้ เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมในวัยเรียนด้วยค่ะเหมือนกับว่าปอปอก็ดูเหมือนซ้อมกีฬาเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าก็อยากจะ balance เวลาตรงนี้ด้วยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมในคณะค่ะก็ของปอปอก็จะเป็นรับน้องค่ะก็รู้สึกว่า มันก็เหมือนเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอเพื่อนๆแล้วก็เหมือนกับว่า ได้รู้จักเพื่อนๆหลายๆแบบหลายๆคนเหมือนก็เป็นนักกีฬาหลายๆชนิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าแบบเพื่อนๆเราก็แบบอย่างเราอยู่คณะแบบวิทยาศาสตร์การกีฬาใช่ไหมคะก็อาจจะมีแบบเพื่อนที่เล่นกีฬาอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีเพื่อนหลายๆกีฬาเหมือนกันค่ะ
อืมแล้วแบบเราได้แลกเปลี่ยนมุมมองกับเพื่อนแต่ละคนแบบยังไงบ้างคะหรือว่าเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างกับการแบบเข้าร่วมกิจกรรมตรงนั้น
ค่ะก็พอเข้าร่วมกิจกรรมอะค่ะก็เหมือนกับว่าได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้นหมายถึงว่าได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้นค่ะเหมือนกับว่า ทุกคนก็เหมือนก็ได้แชร์มุมมองของตัวเองด้วยค่ะว่าแบบว่าเราซ้อมเธอก็ซ้อมเหมือนก็เหนื่อยแต่ว่าเหมือนก็ทุกคนก็อยากจะ ประสบความสำเร็จในด้านกีฬาต่างๆค่ะ
อืมเรียกได้ว่าแบบก็เป็นช่วงชีวิตแบบมหาลัยเนาะที่แบบเป็นช่วงหนึ่งที่เราได้รู้จักคนมากๆแล้วก็ได้อะไรใหม่ๆกลับมาเนาะแล้วทีนี้ถามต่อเลยค่ะว่า ถ้านอกจากเนี้ยค่ะชีวิตในคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของคุณปอปออะค่ะแบบเป็นยังไงบ้างคะแบบรู้สึก enjoy กับสิ่งแวดล้อมสังคมหรือว่าสิ่งต่างๆในคณะยังไงบ้างคะแบบเล่าให้เราฟังได้ค่ะ
ค่ะก็ รู้สึกว่า enjoy นะคะเหมือนกับว่าของปอปอก็มีเก็บตัวฝึกซ้อมทีมชาติ ด้วยบางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปเรียนบ้างแล้วก็เหมือนกับว่าก็พยายามกลับมาตามงานให้ทันค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่า อาจารย์ก็แบบว่าค่อนข้างเข้าใจค่ะมันก็มีการส่งใบลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะเรียนช้าตามเพื่อนอาจจะไม่ทันบ้างแต่ว่าก็จะพยายามให้เต็มที่นะคะแล้วก็เหมือนกับว่า สังคมก็รู้สึกว่า ทุกอย่างก็รู้สึกว่าดีไปหมดเลยค่ะสำหรับปอปอค่ะ
คุณปอปอเองที่เป็นนิสิตวิทยาศาสตร์การกีฬาของจุฬาล่ะ มีรุ่นน้องเนี่ยก็อาจจะมีคนที่สนใจในคณะนี้เช่นเดียวกัน ขอให้คุณปอปอช่วยแนะนำคณะนี้ให้กับทุกคนรู้จักหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็ปอปอนะคะเข้าคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามาจากรอบที่1นะคะเป็นรอบ portfolio ค่ะก็จะใช้ผลงานด้านยิมนาสติกที่ผ่านมาแล้วก็ใช้บวกกับเกรดเฉลี่ยนะคะก็จะไม่ได้ใช้คะแนนสอบเลยค่ะ คณะนี้นะคะก็หลายๆคนอาจจะมองว่าเรียนแต่กีฬาหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับปอปอที่ได้เข้ามาเรียนแล้วอะค่ะก็รู้สึกว่า คณะนี้อะค่ะก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้เรียนแค่กีฬาเราก็มีเรียนพื้นฐานเรื่องอนาโตมีหรือว่าเรียนวิทยาศาสตร์เป็นพวกฟิสิกส์เคมีชีวะเพื่อจะแบบว่าปูพื้นฐานไปให้การออกกำลังกายของเราเหมือนกับว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ความรู้เนี่ยจากคณะนี้เนี่ยมาพัฒนาในวงการกีฬาไทยยังไงได้บ้างคะ
ค่ะก็ปอปอนะคะก็จริงๆก็ถ้าเกิดว่า ในอนาคตก็อาจจะ อยากอยู่ในวงการยิมนาสติกอะค่ะ การเรียนที่คณะอะค่ะเหมือนกับว่ามันก็เหมือนเป็นพื้นฐานให้กับ การต่อยอดในการพัฒนานักกีฬาใช่ไหมคะก็ในอนาคตปอปอก็อยากจะเป็นโค้ช เพื่อเหมือนกับว่าได้ฝึกนักกีฬาขึ้นมาเป็นนักกีฬารุ่นหลังๆใช่ไหมคะก็อยากให้นักกีฬามี ความครบเครื่องทั้งหลายๆเรื่องทั้งเรื่องการฝึกซ้อมหมายถึงว่าฝีมือหรือว่าเป็น skill แล้วก็เหมือนกับว่า อยากให้นักกีฬาทุกคนนะคะเหมือนกับว่าอยากให้เล่นอย่างมีความสุขอะค่ะเหมือนกับว่าการที่เล่นอย่างมีความสุขมันก็จะแตกต่างกันค่ะ
แล้วความรู้ที่คุณปอปอได้จากการเรียนในคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยค่ะสามารถนำไป พัฒนา หรือว่าปรับใช้กับการซ้อมกีฬาของคุณปอปอได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็การ ที่ได้ไปเรียนที่คณะอะค่ะก็เหมือนกับว่า เราก็จะได้รู้ลึกมากขึ้นในเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆเหมือนก่อนหน้านี้เราก็คงไม่ได้ทราบลึกขนาดนั้นใช่ไหมคะแต่พอไปเรียนเราก็จะได้รู้ว่า กล้ามเนื้อตรงนี้เหมือนกับว่ามันต้องทำงานยังไงเหมือนกับว่าเราต้องสร้างความแข็งแรงด้วยแล้วก็กีฬานี้ต้องมีความอ่อนตัวด้วยเหมือนกับว่า ร่างกายของเราอะค่ะก็จะสามารถพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ความฝันแล้วก็อนาคตที่วางแผนไว้ของคุณปอปอเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ความฝันของปอปอนะคะก็คืออยากได้เหรียญทองซีเกมค่ะ ซึ่งซีเกมของปอปอก็จะมีแข่งในปีหน้าค่ะเป็น เดือนธันวาค่ะก็ไทยเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะปี 2025 ค่ะส่วนอนาคตที่วางไว้ก็คือ อยากจะเปิดยิมค่ะเป็นเหมือนเปิดสโมสรเล็กๆเพื่อพัฒนานักกีฬาไทยค่ะ
ก็ทีนี้เรามูฟมาถึงคำถามแบบสุดท้ายแล้วดีกว่าค่ะว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยคุณปอปอแบบผ่านอะไรมาเยอะเนาะในกีฬายิมนาสติกหรือว่าจะในช่วงชีวิตชีวิตหนึ่งเนาะก็อยากรู้ว่าแบบคุณปอปอเนี่ยมีสิ่งที่อยากจะบอกกับคนที่มีความฝันที่แบบอาจจะเล็กน้อยก็ได้หรืออาจจะยิ่งใหญ่ก็ได้ไหมคะทั้งในสายกีฬาแล้วก็สายอื่นๆค่ะ
ค่ะก็สิ่งที่ปอปออยากจะบอกนะคะก็เหมือนกับว่า เราเชื่อว่าทุกคนนะมีความฝันอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนเหมือนกับว่า เดินตามความฝันของตัวเองในด้านต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนกับว่าอยากให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าโอกาสจะวิ่งเข้าหา ก็จะได้เหมือนกับว่าไขว่คว้าไว้แล้วก็แบบว่าได้ทำตามความฝันของตัวเองค่ะก็ไม่อยากให้ทุกคน ทิ้งโอกาสแล้วก็อยากให้ทุกคนเหมือนกับว่าทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
อืมโอเคค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจดีๆนะคะสำหรับคุณปอปอเนาะที่เป็นนักยิมนาสติกนะคะ
ก็วันนี้นะคะก็ได้รับประสบการณ์แล้วก็ความรู้มากมายจากคุณปอปอเลยนะคะทั้งความรู้ที่ได้จากการเรียนในวิทยาศาสตร์การกีฬาของคุณปอปอเองด้วยแล้วก็ได้รับประสบการณ์ของคุณปอปอที่ เป็นนักกีฬายิมนาสติกมาตั้งแต่อายุประมาณ4 ขวบนะคะที่เริ่มเล่น ก็รู้ได้เลยว่าต้องมีวินัยแล้วก็ทุ่มเทให้กับกีฬาแล้วก็การซ้อมเนี่ยเป็นอย่างมาก ไม่เช่นนั้นก็คงจะ ไม่สามารถครองแชมป์ได้ในหลายๆสมัยแบบนี้นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้คุณปอปอเนี่ยฝากผลงานแล้วก็รายการต่อไปที่จะลงแข่งหรือว่าช่องทางส่วนตัวอะไรก็ได้เลยค่ะ
ค่ะก็รายการต่อไปที่ปอปอจะลงแข่งนะคะก็เป็นรายการ กีฬาแห่งชาติค่ะที่จันทบุรีค่ะ ก็จะแข่งในวันที่ 17 ถึง 19 เดือนธันวาคมนี้ค่ะก็แมตช์นี้ปอปอก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแมตช์ของปีหน้าก็จะมีซีเกมปลายปีใช่ไหมคะแล้วที่ประเทศไทยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีแข่งชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะก็สำหรับปอปอก็ทุกแมตช์ ค่อนข้างสำคัญมากๆค่ะก็อยากจะเต็มที่ที่สุดแล้วก็อยากเล่นให้มีความสุขที่สุดค่ะ ฝากช่องทางส่วนตัวนะคะก็จะเป็น IG ค่ะ piyada.2347 ค่ะก็ปอปอนะคะก็อยากจะฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณปอปอมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจให้กับพวกเราทุกคนฟังค่ะสำหรับใครที่มีเรื่องราวอยากมาเล่าแบบนี้หรือมีข้อเสนอแนะติชมรายการก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ inbox page มนุษย์จุฬาค่ะ แล้วมาลุ้นกันว่ามนุษย์จุฬาสัปดาห์หน้าจะเป็นใครสำหรับวันนี้ยูมิและคุณปอปอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องทางส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็น IG ค่ะ PI